สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน เล่าผีคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง ทางผีผ่าน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อปีพ.ศ. 2534 ของหมู่บ้านของดิฉันในชนบทของจังหวัดพิจิตร บ้านที่เราย้ายมาอยู่หลังนี้ ใหญ่และกว้างขวาง มี4ห้องนอน และมีระเบียงทางหน้าบ้าน ปลูกยกพื้นใต้ถุนโล่ง ตามแบบบ้านชนบททั่วไป การที่เราต้องย้ายบ้าน เป็นเพราะหลังเดิมแออัดไปหน่อย สำหรับเรา5คนพี่น้อง พี่สง พี่ชายคนโต จะครบกำหนดปลดจากทหารเกณฑ์ กลับมาอยู่ที่บ้าน พวกเราจึงมองหาที่ทาง และซื้อที่ได้ ห่างออกไปจากหมู่บ้านนิดหน่อย มีข้อเสียก็คือมันอยู่ใกล้กับป่าช้า แต่ว่ามันก็เงียบสงบดี และอีกอย่างก็คือ มีพี่น้องผู้ชายตั้ง4คน ทำให้อบอุ่นใจ มีดิฉันเป็นผู้หญิงคนเดียว ไม่น่ากลัวอะไร หลังจากปลูกบ้านเสร็จแล้ว และได้ย้ายมาอยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์ เราก็เริ่มสังเกตได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติ คือในเวลากลางคืน จะได้ยินเสียง เหมือนเสียงคนคุยกัน ดังมาจากใต้ถุนบ้าน และเมื่อลงไปดูก็ไม่พบเห็นใคร แล้วเสียงก็จะเงียบไป แต่เมื่อเรากลับขึ้นมาบนบ้าน ก็จะเริ่มมีเสียงคุยขึ้นใหม่ ทำให้เราพี่น้องมองตากันปริบๆ แต่ไม่มีใครกล้าออกความเห็นอะไร จนปลายเดือนพี่สงก็กลับมาอยู่บ้าน ในวันที่2ที่เขากลับมา เขาก็ออกไปดื่มฉลองการกลับมากับพรรคพวกจนดึก และกลับบ้านมาเข้านอนเงียบไป ตอนสายของวันรุ่งขึ้น จันน้องชายของดิฉันก็เข้าไปปลุกพี่สง จันพบว่าพี่สงนอนตัวแข็งทื่อ สิ้นใจเสียแล้ว ไม่มีบาดแผลใดๆ ปรากฏบนร่างกาย พวกเรางงงัน ตกใจและเสียใจ ได้แต่คิดว่าแกคงจะดื่มเกินขนาดไป หลังจากจัดงานศพของพี่สง ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตไปเดือนกว่าๆก็ครบกำหนดของพี่จัน ที่จะถูกเกณฑ์ทหารบ้าง ในวันเกณฑ์มีหนุ่มๆเพื่อนของจันมาเกณฑ์กันหลายคน บ้างก็จับได้ใบดำ บ้างก็จับได้ใบแดง เป็นที่เฮฮาคลึกคลื้น หลังจากรู้ผลเสร็จสิ้นแล้ว จันน้องชายของดิฉัน จับได้ใบแดงต้องไปเป็นทหาร ก็ชักชวนกันตั้งวงเลี้ยงฉลอง จันจะกลับมานอนกี่ทุ่มกี่ยามนั้นดิฉันไม่รู้ เพราะเข้านอนไปก่อนแล้ว รุ่งเช้าเมื่อเห็นว่าสายมาก ดิฉันจึงเปิดประตูเข้าห้องไปปลุกจัน แต่ก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อเห็นจันนอนหงาย ตาค้าง สิ้นใจในแบบเดียวกับพี่สง พี่ชายคนโตที่ตายไปก่อนหน้านี้ เพียงแค่2 เดือนเท่านั้น พวกเราต้องสูญเสียพี่น้องผู้ชายไปถึง2 คน เป็นไปได้ยังไงกัน ดิฉันกับน้องชายอีก2 คนเสียใจ จนทำอะไรไม่ถูก ระยะนี้เสียงคุยจากใต้ถุนยามค่ำคืน กลับยิ่งดังมากขึ้น บางครั้งเป็นเสียงหัวเราะ เหมือนสาสมใจในบางอย่าง เราเริ่มหวาดผวา จนต้องย้ายมานอนรวมกันทั้ง3 คนในห้องเดียวกัน พร้อมทั้งเปิดวิทยุให้เสียงดังๆ เพื่อกลบเสียงคุยที่ใต้ถุนนั้น จะได้คลายความกลัวลงบ้าง ชาวบ้านเริ่มเอะใจในเคราะห์กรรม และความผิดปกติที่เกิดขึ้นในบ้านของดิฉัน มีเสียงซุบซิบกันว่าที่บ้านของดิฉันมีผีสิง ถัดจากงานศพของจันไปราว2 อาทิตย์ ขณะที่ดิฉันกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่นั้น ก็เหลือบตามองลงไปเห็นแม่ชีคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ลานดินหน้าบ้าน ดิฉันลงไปต้อนรับ เห็นแม่ชีกำลังยืนหลับตานิ่งอยู่ อายุประมาณ60 ปีเห็นจะได้ ผมเกวียนหงอกขาวปะปาย ดิฉันยืนดูอยู่สักพัก แม่ชีก็ลืมตาขึ้น และพูดว่า บ้านเธอมีผีสิงรู้ไหม ดิฉันตกตะลึง พูดอะไรไม่ออก ฉันจะช่วยทำพิธีไล่ผีให้ แม่ชีพูดต่อ เธอไปหาลูกหมูเป็นๆมาหนึ่งตัว มีดคมๆ กับกะละมังหนึ่งใบ ดิฉันทำตามแม่ชีสั่ง ทั้งๆยังงง คล้ายถูกสะกดจิต นำลูกหมูจากหลังบ้าน มาผูกไว้กับเสาบ้าน หามีดกับกะละมังมาเตรียมพร้อม เราต้องใช้หมูสังเวยเจ้าที่เจ้าทาง แม่ชีอธิบาย ฆ่าหมูแล้วกรีดท้อง เอาเครื่องในออก ลองเลือดใส่กะละมัง และเอาเครื่องในกับเลือดเป็นเครื่องสังเวย เดี๋ยวก่อน มีเสียงหนึ่งพูดขึ้น เมื่อดิฉันและแม่ชีหันไปมอง ก็เห็นพระธุดงค์ชราองค์หนึ่ง ท่านเข้ามาตั้งแต่เมื่อใด ดิฉันก็ไม่ทันสังเกต ดิฉันและแม่ชีนั่งลง แสดงความเคารพท่าน ทำอย่างนั้นไม่ถูก ความจริงเป็นความผิดของเธอเอง ที่มาสร้างบ้านทับทางเดินของเขา ภูตผีปีศาจแถวนี้ ใช้ทางนี้เป็นทางผ่านของเขา เมื่อเธอมาปลูกบ้านขวาง จึงทำให้เขาลำบาก จึงแกล้งเอา ถ้านำของไปเซ่นสังเวย พวกเขาก็จะยิ่งเฮี้ยนขึ้นอีก อาตมาจะแนะวิธีที่ถูกให้ พระภิกษุองค์นั้นเปิดย่ามของท่าน แล้วหยิบเอาผ้ายันออกมาสี่ผืน พลางยื่นส่งมาให้ เอาไปปิดไว้กับเสาเรือนทั้งสี่ด้าน ดิฉันตะโกนเรียกน้องชาย ให้ลงเรือนมาช่วย เอาผ้ายันไปปิดเสา ตามที่ท่านสั่ง หลังจากเรียบร้อยแล้ว พระภิกษุองค์นั้นก็เดินนำดิฉัน และน้องชายเข้าไปตรงผืนดินกลางใต้ถุนบ้าน ขุดลงไปตรงนี้ ท่านชี้ที่พื้นดิน เมื่อน้องชายขุดลงไปได้ราวศอกเศษ ก็เห็นกระดูกคนโผล่ขึ้นมา น้องชายขุดต่อ จนนำกระดูกขึ้นมาได้กองหนึ่ง ท่านให้รวบรวมกระดูกเหล่านั้นใส่ลงในหม้อดิน แล้วนำขึ้นไปบนระเบียงบ้าน จัดวางธูปเทียนทำพิธี แล้วท่านก็สวดเป็นภาษาบาลีหลายบท ขณะที่ท่านกำลังสวดอยู่นั้น มีเสียงคล้ายมีของหล่นมาบนหลังคาบ้าน ดังเกลียวกราวเป็นระยะ พวกเรานั่งกันอยู่หน้าซีด ตกใจกลัวไปตามๆกัน พระภิกษุนั้นก็มิได้แสดงความหวั่นไหวแต่อย่างใด ท่านสวดเสียงอย่างสงบมั่นคง จนในที่สุดเสียงประหลาดเหล่านั้นก็เงียบหายไป เอาล่ะ ท่านเอ่ยขึ้นหลังจากสวดจบแล้ว ต่อจากนี้จะได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีอะไรมารบกวนอีกแล้ว ขอให้สร้างบุญ สร้างกุศล ทำบุญตักบาตรอย่าให้ขาดก็แล้วกัน อย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้พวกเขาด้วย เขาจะเลิกใช้บ้านนี้เป็นทางผ่านอีกต่อไป เพราะอาตมาได้สวดกำกับไว้ให้แล้ว ดิฉันและน้องๆก้มลงกราบท่านด้วยความเคารพและตื้นตัน หลังจากที่ท่านได้ไปจากบ้านของดิฉันแล้ว ดิฉันได้ออกไปสืบถามคนในหมู่บ้านถึงพระภิกษุ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าท่านมาจากไหน และไม่มีใครเห็นว่าท่านไปทางไหน ดิฉันออกตามหาในหมู่บ้านข้างเคียงก็ไม่พบ ดิฉันยังคงระลึกถึงบุญคุณของท่านอยู่ตลอดเวลา ถ้าท่านไม่ช่วยไว้ ก็ไม่รู้ชะตากรรมในอนาคตของดิฉัน และน้องๆอีกสองคนจะเป็นเช่นไรหมอนข้างใบนั้น เมื่อปิดเทอมปลายปี 2521 พี่วันและพี่สุน ญาติห่างๆของดิฉัน ไปส่งเตีย ลูกชายวัย8 ขวบ ไปอยู่กับย่าที่ปักใต้ เป็นเวลาเดือนเศษที่หัวลำโพง พี่วันจัดทุกอย่างให้ลูกพร้อมพี่สุนจะไปส่งเตียจนถึงบ้านย่าเอง พี่สุนเป็นคนใต้ มาทำงานและแต่งงานกับพี่วันที่กรุงเทพนี่เอง พี่วันเพิ่งจะนึกออกว่าลืมเอาหมอนข้างมาให้เตียด้วย เตียติดหมอนข้างมาก คงนอนไม่หลับแน่ๆ ถ้าไม่มีหมอนคู่ใจ ที่บ้านทางปักใต้ ก็ไม่มีใครมีหมอนข้างกันเลยหรือถึงแม้จะมี เตียก็ไม่ชอบกอดหมอนข้างของคนอื่นเสียอีก ขณะที่พี่วันกำลังวุ่นวายใจอยู่ เพราะนึกได้เอาตอนรถไฟจวนจะออกอยู่แล้ว ก็บังเอิญเหลือบไปเห็นพ่อค้าขายหมอนและหมอนข้าง หาบอยู่ด้านนอกสถานี พี่วันจึงไม่รอช้า เรียกซื้อหมอนข้างใบย่อมไว้หนึ่งใบ เตียเป็นคนเลือกสีเองด้วย และตื่นเต้นมากที่มีของใหม่ใช้ พี่วันและพี่สุน นึกขอบคุณพ่อค้าขายหมอนเป็นที่สุด ที่มาช่วยแก้ปัญหาได้ทันใจ และรู้สึกโชคดีมาก ที่ได้ซื้อหมอนข้างให้เตียในวันนั้น แต่ทั้งพี่วัน และพี่สุน มิได้เฉลียวใจเลยว่า เจ้าหมอนข้างใบนี้ จะสร้างปัญหายุ่งยาก อย่างไม่น่าเชื่อในเวลาต่อมา บนรถไฟสายใต้คืนนั้น สักประมาณ 2:00 เห็นจะได้ พี่สุนได้ยินเสียงเตียบ่นพึมพำ และดิ้นขลุกขลักอยู่ที่เตียงชั้นล่าง ตอนแรกๆก็คิดว่าเตียละเมอเหมือนเคย แต่พอนานๆเข้า เหมือนลูกชายหายใจไม่ออก เลยลงเลิกม่านดู เห็นเตียกอดหมอนข้างแน่น และส่ายหน้าไปมา พี่สุนเลยเขย่าตัวลูก จนเตียรู้สึกตัวตื่น และร้องไห้จ้าบอกว่า เพดานเตียงพ่อมันต่ำ จะทับเตีย พี่สุนก็คิดว่า ลูกคงจะไม่คุ้นกับการนอนบนรถไฟ และเตียงบนกับเตียงล่างมันก็เตี้ยจริงๆเลยปลอบลูกว่า พรุ่งนี้เช้าก็ถึงบ้านย่าแล้วเตีย จะได้นอนสบายๆแล้วล่ะ เดินทางไกลๆบนรถไฟ มันก็อย่างนี้เอง เตียก็ว่าง่าย และเชื่อฟังพ่อ แต่ยายแก่ๆที่นอนเตียงตรงกันข้าม เลิกม่านออกมาบอกว่า ยายได้ยินไอ้หนูมันร้องเหมือนถูกผีอำนะจ๊ะ อย่างไรก็ตาม พี่สุนมิได้ระแวงเรื่องผีสางอะไรเลย เพราะเตียเป็นจอมละเมอประการหนึ่ง แต่แปลกที่ประการหนึ่ง ส่งเตียแล้วพี่สุนก็รีบกลับ เตียอยู่กับย่าได้สัก2 วันก็ไม่สบาย ตัวร้อนและไม่ยอมกินอาหาร ย่าและอาก็พาไปโรงพยาบาล หมอให้ยาแก้หวัดแก้ตัวร้อนมา แต่ก็ไม่ได้ผล เตียซึมลงไปอีก โดยเฉพาะตอนกลางคืน เตียมักจะบอกว่ากลัว ไม่กล้านอนกับอาชม เพราะชอบแย่งหมอนข้าง และนอนทับเตีย ย่าก็คิดว่าเตียพูดจาภาษาเด็ก ก็ไม่ถือเป็นเรื่องเป็นราว ต่อมาย่าก็ให้เตียไปนอนกับย่า ห้องนอนย่าอยู่ติดกับห้องพระ และต้องเดินผ่านห้องพระ พอเตียเปลี่ยนมานอนกับย่า เตียหลับสบายและไม่ละเมอเลย ย่าเริ่มสังเกตและสงสัย แต่ยังหาสาเหตุไม่เจอว่าเตียเป็นอะไร อยู่มาคืนหนึ่ง ย่ากลับจากช่วยงานเพื่อนบ้าน ตอนที่เตียหลับแล้ว ย่านึกเป็นห่วงอยากเอาเตียมานอนด้วย ก็ให้อาชมอุ้มเตียไปนอนที่ห้องย่า ทั้งๆที่กำลังหลับ โดยลืมหมอนข้างไว้ที่อาชม อาชมนอนไปสักครู่หนึ่ง มีความรู้สึกเหมือนใครมาเรียก แล้วก็เห็นเงาดำทะมึนของใครก็ไม่รู้ที่ข้างฝา พร้อมกันนั้น เงาก็ทอดยาว และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อาชมได้ยินเสียงผู้หญิง เป็นเสียงแหบๆ ทวงหมอนข้างที่อาชมบังเอิญหนุนอยู่ เสียงนั้นพูดว่า เอาที่นอนฉันคืนมา ฉันหนาว เอาที่นอนฉันคืนมา อาชมมารู้สึกตัวอีกที ก็ต่อเมื่อย่ามาเขย่าตัวอย่างแรง พอรู้สึกตัวแล้วก็เผ่นเข้าห้องพระ ตัวสั่นงันงก ก้มกราบพระนับครั้งไม่ถ้วน พลางพูดว่า ช่วยด้วยครับ ช่วยผมด้วย พออาชมได้สติแล้ว จึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ย่าฟัง ย่าเข้าใจเรื่องราวต่างๆชัดเจนแล้ว และเช้าวันรุ่งขึ้น ย่าใส่บาตรและพาอาชมและเตีย พร้อมหมอนข้างใบนั้นไปวัด ในตำบลนั้น หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้อาชมและเตีย และให้พระคนละองค์ ส่วนหลวงพ่อก็เก็บหมอนข้างเอาไว้ ย่าเพิ่งจะนึกเรื่องที่เพื่อนบ้านย่าเคยไปเปรยคราวที่ย่าเก็บนุ่น เดี๋ยวนี้คนกรุงเทพเขาไม่มีนุ่นบริสุทธิ์อย่างเราใช้หรอก บางทีฉันเคยเห็นคนรับซื้อที่นอนเก่าๆ จากโรงพยาบาลหรือตามบ้าน เอานุ่นมาปั่นใช้ใหม่อีก หมอนข้างใบของเตียคงจะมีนุ่นประเภทนั้น นุ่นจากที่นอนคนตาย อาทิตย์ต่อมาพี่สุนก็ได้รับโทรเลขให้ลงไปหาย่า ย่าเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง ทุกคนพร้อมใจกันไปที่วัดอีกที่หนึ่ง ทำบุญอุทิศให้เจ้าของที่นอน และนับแต่นั้นมา เตียก็ไม่เคยติดหมอนข้างอีกเลย ผู้มากับทางรถไฟ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อ5 ปีที่แล้วมานี่เอง ซึ่งเกิดขึ้น กับตัวของข้าพเจ้าเอง คือว่าคุณป้าท่านลงมาเที่ยวที่บ้านข้าพเจ้า บ้านป้าอยู่จังหวัดแพร่ และป้าก็พาลูกชายของป้ามาด้วย วันหนึ่งป้าก็ชวนข้าพเจ้าไปดูหนัง ข้าพเจ้าซึ่งเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้ว จึงตอบตกลงทันที หนังที่ไปดูนั้น2 เรื่องควบ แต่เรื่องอะไรนั้นก็จำไม่ได้เสียแล้ว จำได้แต่ว่าเป็นหนังจีนกำลังภายในทั้ง2 เรื่อง หนังเลิกประมาณ5 โมงเย็น อากาศครึ้มและมืด เพราะเป็นฤดูหนาว ป้าเรียกสามล้อให้ไปส่งที่บ้าน ทางที่จะไปบ้านข้าพเจ้านั้นลำบาก เป็นหลุมเป็นบ่อ และต้องขึ้นเนินทางรถไฟด้วย ป้าและข้าพเจ้านั่งรถสามล้อคันเดียวกัน ลูกชายป้านั่งอีกคันหนึ่ง พอมาถึงเนินทางรถไฟ ซึ่งสามล้อปั่นขึ้นไม่ได้ เพราะเป็นเนินสูง ป้าจึงบอกให้ส่งแค่นี้แหละ เดี๋ยวเดินกันไปเอง เมื่อจ่ายค่าสามล้อแล้ว เราก็ออกเดินคุยกันไป พอเดินไปได้สักพักใหญ่ ข้าพเจ้ารู้สึกคล้ายจะเป็นลมขึ้นมา เรี่ยวแรงไม่มี ขาอ่อนแรง จึงร้องบอกกับป้า ป้าบอกว่าเป็นเพราะข้าพเจ้าไม่ได้กินข้าวเมื่อตอนกลางวัน ก็เลยพานจะเป็นลม ข้าพเจ้าคิดว่าคงจะเป็นอย่างที่ป้าพูด เมื่อเดินมาถึงบ้าน ซึ่งข้างบ้านเป็นร้านขายของชำ ข้าพเจ้านึกอยากกินมะม่วงดอง จึงสั่งกับพี่ผินเจ้าของร้าน เมื่อได้แล้วกำลังจะกลับเข้าบ้าน หูก็ได้ยินเสียงแว่วๆว่า ขอกินบ้างสิ ข้าพเจ้าไม่ได้คิดอะไร จึงออกเดินจะกลับเข้าบ้าน พอก้าวเดินพ้นเขตรั้วบ้านพี่ผินเท่านั้น ก็รู้สึกว่ามีดวงไฟสีเขียว พุ่งเข้าชนเอา ได้ยินเสียงพี่ผินร้อง แล้วข้าพเจ้าก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย มารู้สึกตัวอีกทีก็อยู่บนบ้านแล้ว มีคนนั่งอยู่ด้วยกันหลายคน ข้าพเจ้าจึงถามแม่ว่ามีอะไรกันหรือ แม่บอกว่าข้าพเจ้าโดนผีสิง ครั้งแรกเมื่อฟื้นขึ้นมาก็พูดแต่คำว่า มึงทอดทิ้งกู พอดีมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านมาเที่ยวที่บ้านข้าพเจ้าพอดี ท่านบอกว่าข้าพเจ้าโดนผีสิง และสอบถามวิญญาณที่สิง ว่าต้องการอะไร วิญญาณที่สิงไม่ตอบ เอาแต่นั่งก้มหน้าอย่างเดียว ท่านบอกว่าเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่อง ก็ต้องลงมือกันบ้างละ ท่านจึงเอามีดหมอมาวางไว้ในมือของข้าพเจ้า แม่บอกว่าข้าพเจ้าร้องออกมา ด้วยเสียงอันน่ากลัว พอสิ้นเสียงร้องของวิญญาณ ท่านจึงถามอีกครั้ง ว่าที่มาสิงร่างนี้ต้องการอะไร เสียงวิญญาณจึงตอบว่า ชื่ออุ่นเรือน ประเสริฐศรี อายุ 16 ปี ถูกรถไฟทับตาย หิวมากก็เลยมาเข้าสิงน้อง พอพ่อแม่พี่น้องไม่เคยทำบุญไปให้เลย แล้ววิญญาณก็เรียกแม่ข้าพเจ้าว่าป้า ขอกินข้าวหน่อย แม่ก็ไปจัดข้าวปลามาให้วิญญาณกิน เมื่อกินเสร็จแล้วเขายกมือไหว้ขอบคุณแม่ เขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรตอบแทนหรอก นอกจากจะบอกเลขหวยให้ วิญญาณบอกเลข24ถ้าใครมีโชคก็ถูก ไม่มีก็ไม่ถูกนะ จนเกือบเวลา3 ทุ่ม วิญญาณจึงบอกว่าจะไปแล้ว พอร่างเขาตายกับรถไฟ จะไป ก็ไปพร้อมกัน รถไฟจะมาก็มาพร้อมกับรถไฟ พร้อมทั้งได้บอกอีกว่า ถ้าใครอยากจะติดต่อกับเขา ให้ติดต่อกับเขา โดยการจุดธูป1 ดอก แล้วเรียกชื่อเขา เขาก็จะมาหา พอเสียงหวุ่นรถไฟดังขึ้น ข้าพเจ้าก็ล้มฟุบลง พอ2 วันต่อมา หวยออก24คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ก็พากันซื้อของมาให้ข้าพเจ้ากันมากมาย ข้าพเจ้าบอกว่าไม่ต้องซื้อของมาให้ข้าพเจ้าหรอก เพราะที่พวกเขาถูกหวย ก็เพราะวิญญาณของอุ่นเรือน ไม่ใช่เพราะข้าพเจ้า และบอกให้เขานำของเหล่านั้นไปทำบุญ ถวายพระที่วัด และให้อุทิศบุญกุศลให้แก่วิญญาณของอุ่นเรือนด้วย ข้าพเจ้าไม่เคยคิดจะติดต่อ กับวิญญาณของอุ่นเรือนอีกเลย เพราะกลัวกับสิ่งที่มองไม่เห็น เมื่อมาประสบกับตัวเอง จึงรู้สึกกลัว